สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนบอลมวยทุกท่านครับ
ยกที่สาม
อยู่กับพวกเราเช่นเคยครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับวันนี้มาดูกันที่เวทีมวยกองทัพอากาศสนามมวยทูปะเตมีครับเปิดมาจริงๆก็สลับมาจากคู่สุดท้ายแล้วครับแต่ก็คือต้องบอกว่าเอาคู่ท้ายมาเป็นคู่แรกนะครับตามตารางตามรายการที่ขึ้นมานะครับนี่คือยกที่3ครับแลกกันอยู่ครับกำลังหาจังหวะจะโคนเดินเข้าเบียดเสียดเข้าเตะครับดูครับ นี่คือยกที่3นะครับราคาน้ำเงิน19ครับน้ำเงิน19นี่เป็นการเจอกันระหว่างฝ่ายแดงครับเดชอนันต์วอเวียงสะครับ เจอกับทางฝ่ายน้ำเงินครับเพชรเสรีราชประชานุเคราะห์42ครับหรือว่าเจ้าเด่นมานีไฟเตอร์มวยไทยครับฝ่ายแดงก็ชื่อเดิมเป็นยอดคมพยัคฆ์ครับยอดคมพยัคฆ์เหลี่ยมธนวัฒน์ มาครับดูครับคู่นี้เริ่มต้นกันที่105ปอนด์ครับ แดงขยับขยับครับน้ำเงินถอยโยกถอยโยกสลับกันเดินไปบ้างนะครับ ย้ำอีกทีครับนี่คือยกที่3ครับรูปเกมดูสูสี นี่ครับมา ค่อยๆเบียดค่อยๆเสียดกันไปครับ เบียดไป แข้งขวา แดงเดินเข้าหาพยายามจะจับวงในครับแต่ว่าน้ำเงินนี่รวบเอาไว้ได้ครับไม่ให้ตีครับรวบแล้วก็เหน็บสวยครับถ้าแบบนี้เป็น MMA นี่เขาให้คะแนนรวบสวยด้วยนะให้คะแนนในการป้องกันตัวด้วยนะครับ ถือว่าทำมาดีทำมาสวยครับสำหรับเจ้าเพชรเสรี มาดิแข้งซ้ายอ่ะ แดงมีแข้งซ้ายคอยทักทายครับ เตะขวานำไปก่อนมาครับศอกก็มาตีขวาเหน็บไปครับเพชรเสรี เดชอนันต์จะทำอย่างไร เดชอนันต์ขยับไปเตะซ้ายครับ ซ้ายแล้วคาครับจริงๆไม่ได้คาเพราะว่าตั้งใจคาครับโดนเกี่ยวไว้ครับ เดชอนันต์เจอกับทางเพชรเสขึ้นไหม ไม่ได้ครับแดงขึ้นก่อนตีครับเคาะขวาไปตีซ้าย เสียบซ้ายคืน พยายามจะเบียดพยายามจะเสียดครับ ค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มตีครับ นี่คือยกที่3เท่านั้นครับเพิ่งจะมาใส่กันจริงๆจังครับยกนี้แหละครับนี่ครับ คนละดอกคนละทีครับ เก็บขาเก็บขาไม่ให้ตีครับดูน้ำเงินนี่ยังไม่อยากจะเล่นเกมเท่าไหร่นะครับพยายามจะเล่นวงนอกครับนี่ครับตกออกไปนอกเวทีเลยครับ อยู่น้ำเงิน5-3ครับ ค่อยๆขยับไปครับแข้งขวาเอาน้ำเงินเตะไม่เข้านะ ตีขวาสวยครับ ตีซ้ายคืน คือราคาเป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับ เสมอแดงครับ มีเสมอแดงมีเสมอเงินครับตอนนี้ครับ ขวางครับแดงดูไม่ยุบเลยครับดูครับแข้งขวาสวยครับ น้ำเงินว่าไงน้ำเงินพยายามเก็บครับไม่สู้วงในครับยังไม่อยากจะเบียดยังไม่อยากจะเสียดยังไม่อยากจะตีครับ ตอนนี้ค่อยๆเลาะเล่นวงนอกรอดักจังหวะครับตีขวานะครับมาแล้วครับอยู่แดง5-3ครับ โอ้โห อยู่แดง 2-1 นะครับตีครับแค่แรกแข้งนะครับถีบซ้ายไป หมัดมาไหมตีขวาเคาะไปตีขวาเคาะอีกแล้วก็ ดูครับดูไล่แขนดูแข็งนะครับวงในนะ น้ำเงินเองไม่ค่อยอยากจะตีเท่าไหร่ครับ แต่ผมว่ามันได้นะน้ำเงินก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ยังไม่ได้ดูถึงขนาดนั้นนะครับพูดถึงเรื่องราคาอาจจะไปก่อนนะเตะขวาเนี่ยครับยังอยู่ครับเตะขวาอีกครับสวยครับดูเนี่ยครับ ตีขวาอีกครับเนี่ยไป3ทีครับ การกดแล้วก็แยกครับ มาดูครับรักใครชอบใครเชียร์ใครครับดูไปด้วยกันครับ ค่อยๆเล่นนะ แดงถอยรอจังหวะแล้วครับตอนนี้น้ำเงินพยายามเดินเบียดเข้าไปเหมือนเดิมเตะซ้ายครับแดงซ้ายราคาน้ำเงินโดดพยายามจะเบียดวงในครับ คือพยายามเข้าไปติดไว้นะแต่ว่าออกอาวุธก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อาจจะยังเกรงกันอยู่ครับ เตะไป ตีขวาเนี่ย ตีขวาอีกอ่ะเคาะไปเฉยๆครับเคาะไปก่อนครับแล้วแกพยายามเนี่ยครับ เก็บขาอย่างเดียวครับ ถือว่าเบียดกันสูสีนะสายตาผมมองก็ยังสูสีอยู่นะครับออกใครก็ได้อยู่ครับตอนนี้ครับ ยังไม่ได้ดูว่าขาดกันแต่อย่างใดนี่ครับต่อยท้องเตะขวาการติดบล็อก แดงก็จดๆจ้องๆครับทำเป็นมวยไม่ยังโยตั้งแต่เตะขวาขวามาศอกขวาคืนครับ ราคาเสมอนะครับราคาเสมอครับผมมองเสมอนะ แต่มวยมองยังไงก็เดี๋ยวว่ากันครับ เตะมาครับ คือไม่สุดสักคนแล้วครับตอนนี้ครับ ยังเกรงๆกันอยู่ครับ แรงซ้าย ถอยถอยถอยขวาขวาคืนลูกนี้เป็นของใครลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ใครสักคนครับได้คนละแข้งครับ ได้คนละแข้งแบ่งๆกันไปครับ แรง ถอยโยกโยกโยกมั่นใจครับมั่นใจในตีนของตัวเองมั่นใจในตีนซ้ายครับซ้ายนะครับขวาคืนครับ เสมอแดงครับ ขวามาครับไปสวย รักใครชอบใครเชียร์ใครครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็มุมมองครับมองที่ทางไหนครับของเราเปิดกว้างอยู่แล้วครับ พูดคุยกันได้ครับเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยครับ ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ มาเวทีถ่ายไปฝากครับบรรยากาศสดๆบรรยากาศเสียงเชียร์เสียงเฮในสนามบรรยากาศในเวทีครับแบบสดๆครับ เป็นแฟนแคมแล้วกันครับนำมาฝากกันครับขอบคุณศึกพลังใหม่ครับ มาครับ ใครอยากจะดูสดๆนะครับก็ดูถ่ายทอดสดได้ครับ ของเรานี่เป็นเทปมุมแฟนแคมนำมาฝากครับวันนี้ ถอยไป อ๋อหมด4ขึ้น5ครับยังดูไม่ขาดนะครับยังดูหาตัวชนะก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ผมดูสูสีนะครับถ้าชิงดำได้ก็ถือว่าชิงได้นะต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เบียดตีตีมาตีคืนเอาแต่ว่าถ้าบรรยากาศนะครับบรรยากาศเนี่ยบรรยากาศในเวทีตอนยก5นะจะอยู่น้ำเงินนะครับ น้ำเงินมันพยายามเดินนะครับ ดูครับ นี่ครับน้ำเงินเดินครับ เดินเข้าหาก่อนครับเตะซ้ายสวยได้แดงเตะขวาคืนแล้วน้ำเงินตัวเดินครับเนี่ยครับเดินเข้าไปทำต่อในยกที่5ช่วงนี้ก็แน่นอนครับต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นมาหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือคณะกรรมการครับวันลุมพินีเขาบุกมาครับแล้วก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยมวยมันเดินได้ตลอดนะครับไม่จำเป็นต้องมาเล่นเชิงอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ หลายๆเวทีก็เริ่มปรับตัวกันแล้วครับ ก็อย่างที่บอกครับหลายคนบอกว่าอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับจริงๆมัน ก็ โอ้ถ้าดีอยู่แล้วค่าตัวคงไม่เท่าเดิมเหมือนเมื่อหลายสิบปีที่แล้วแล้วครับนะครับค่าตัวยังรู้สึกว่าเท่าเดิมอยู่เลยนะครับเผลอๆบางคนได้น้อยกว่าเดิมนะครับ งั้นถ้าแบบนี้มันน่าจะแสดงว่าแย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวกันหน่อยครับนี่ครับแข้งขวาครับ ตีขวาครับสวยครับ เดินเดินเดินเตะขวาขวามาขวาคืนแล้วก็ขวาไปอีกอ่ะ ราคาอยู่น้ำเงินแล้วนะครับราคามาน้ำเงิน11แล้วตอนนี้ครับ ราคาไหลครับ ก็ไหลมาเรื่อยนะครับตั้งแต่ช่วงเปิดยกมาครับเปิดยกมาเนี่ยอยู่น้ำเงิน เริ่มจากเสมอเงินก่อนนะครับ เสมอเงินแล้วก็เฮียตีต่อนะครับเฮียตีต่อน้ำเงินแล้วก็ไหลมาน้ำเงินยาวๆครับเนี่ยครับ แกถอยแล้วครับบรรยากาศในเวทีก็เอาแกนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่พูดคุยให้ FC แฟนมวยได้รับรู้รับฟังไปด้วยกันแล้วครับ ก็นี่ครับเป็นอีกหนึ่งคู่แล้วที่นำมาฝากกันตอนนี้ก็ขาดแล้วครับราคาแพงครับแพงครับ ก็พลิกประมาณสัก 5-1 นะครับครบ5ยกนี่ก็พลิกมา41แล้วตอนนี้นะครับ ช่วงที่แดงต่อก็นะครับอย่างที่บอกครับช่วงต้นๆครับประมาณสัก 5-1 นะครับ ช่วงยก4นะมีประมาณ 5-1 ร้องกันอยู่ ช่วงที่ออกแข้งซ้ายสวยๆนะครับ ถึงตรงนี้แฟนมวยมองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็ทักทายบอกกันได้ คิดว่าใครชนะครับสำหรับมวยคู่นี้ฟังบรรยากาศเสียงเฮเสียงเชียร์ในเวทีครับดูครับเป็นตัวประกอบ ราคาไปน้ำเงินแล้วนะครับก็ทิ้งท้ายคลิปนี้ครับด้วยบรรยากาศการชูมือครับแล้วก็คอมเมนต์ครับเดากันครับว่าใครชนะใครแพ้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ